เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวเดินเอาเอสเปรสโซ่เย็น4แก้วนะ เอาเมล็ดที่เธอปลูกอยู่นะ
ได้ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเมล็ดกาแฟ เอามาจากบราซิลนะครับคือมีคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับไม่ทราบว่าลูกค้าจะเอาเป็นเมล็ด อะไรดีครับ
เอาคั่วเข้มค่ะ
ได้
สูตรนี้เราเพิ่งคั่วมาแบบใหม่ จะมีกลิ่นหอมของกล้วยออกมานิดๆลองแล้ว feedback ดีมากเลย
ฉันไปสั่งน้ำก่อนนะ บังชามินขอลาเต้ร้อนสี่แก้วขอเป็นเมล็ดที่บังปลูกเองนะขอแบบเข้มๆเลย
จัดไปครับ กาแฟเมล็ดไทยที่บางปลูกเองเลยนะแล้วก็เพิ่งมาคั่วสดๆให้มีกลิ่นหอมๆหวานๆเลยนะครับรับรองว่ารสชาติเป็นเหมือนใครแน่นอน จัดไป
เฮ้อ รู้สึกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีว่ะรู้สึกว่าขายกาแฟก็ไม่ออกอ่ะ ไงดีวะ กาแฟก็ยิ่งแพงผมก็ขายไม่ออกอ่ะ เฮ้อ
เอ้ยคนก็ไม่ค่อยมี ขายก็ไม่ออก จะเอาตังค์ที่ไหนกินวะเนี่ย ไม่ขายละ
ดราม่าอะไรกันอีกสองคนนี้ เตียนุนกับบังชามิน เมื่อก่อนก็เคยเป็นเพื่อนกันนี่ดราม่ากันเรื่องกาแฟอีกแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ต้องเรียกกันมาคุย
เอาไม่เอาคุณอ่ะคุณเพื่อนหายไปไหน ไม่สั่งเลยอ่ะ
เฮ้ยเตียนุน มาหาผมหน่อยมีเรื่องอยากคุยด้วย
เดี๋ยว
รีบๆเลยนะ
เดี๋ยว
เอาเตียนุนมาแล้ว เป็นไงตรงนี้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มีกระแสดราม่า
เออเอานั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งคุยกันเอา โอเค
สวัสดีครับ
เอาบังชามิน
ครับ
เป็นไงเอานั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ค่อยคุยกันยังไงยังไงมาบอกให้ผมเมื่อก่อนยังเป็นเพื่อนกันอยู่ทำไมอ่ะ
โอเค แล้วก็มันอ่ะโอ้
เอาโอเคโอเคนะไงอ่ะมีปัญหาอะไรกับชามิน
เนี่ย ก็ร้านบางชามินนี่แหละเขาบอกว่าร้าน ไทยพุทธเนี่ยอิสลามเข้ามาไม่ได้อ่ะ
ใช่มันไม่ได้ผี เราไม่ได้ว่าอะไรเลย
เขาก็พูดที่ ร้านอ่ะทำได้อยู่แล้วร้านไทยพุทธอ่ะ
แล้วของชามินร้านมีฮาลาลเปล่า
ก็ไม่มีฮาลาลอ่ะ
แต่ผมมีฮาลาลไง
แต่ใช้ อ๋อแล้วบางชามินที่ว่าร้านของแคนุนเนี่ยใช้ไม่มีฮาลาลเลยจะให้ลูกค้าเข้าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่นั้นก็มันไม่มีอะไร คนใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
เอาเยนุนชามิน ยังไงดราม่าในเฟซ
เออ
แล้วเขามาว่าผมอ่ะอิสลามเข้าร้านผมไม่ได้
ก็จริงไงเขาไม่มีฮาลาลไงร้านเขาอ่ะ
อ๋อมันก็ไม่ได้ ทำอะไรที่ผิดใช่ไหมล่ะ
อ๋อโทษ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 
ต้องเข้าใจว่า อีกอย่างหนึ่งต้องเข้าใจด้วยนะว่า
ไปไปไป
เรา เราต้องอยู่ร่วมกันด้วยอิสลามกับ พุทธเนี่ย